สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับ ผม MrCar กลับมาแล้ววันนี้ผมจะพาทุกคนไปสัมผัสประสบการณ์ที่สุดยอดและทรงพลังมากๆกับภาพที่ไม่ใช่แค่ภาพธรรมดาแต่เป็นเรื่องราวที่สะท้อนทั้งความยุติธรรม ความหรูหราและความจริงใจของกรุงเทพมหานคร ประเทศไทยเราจะไปดูกันว่าถ้าเจ้าหน้าที่ FBR ของต่างประเทศเข้ามาทำหน้าที่จับกุมเจ้าหน้าที่ที่มีคดีทุจริตในตึก VIP ใจกลางกรุงเทพจะออกมาในรูปแบบ cinematic สุดอลังการแบบไหน ลองจินตนาการตามนะครับ ภาพแรกเป็นการซูมใกล้ๆภายในตึก VIP ของกรุงเทพมหานครแสงแดดยามบ่ายส่องผ่านกระจกใสพื้นหินอ่อนเงาวับล้อมรอบด้วยการตกแต่งสีทองสุดหรู เจ้าหน้าที่ FBR ในชุด tactical คมกริบถือปืนสมัยใหม่กำลังจับกุมเจ้าหน้าที่ทุจริตที่อยู่ตรงหน้า ด้านหลังมีธงชาติไทยโบกสะบัดอยู่ ทุกองค์ประกอบมันดูจริงดูชัดและให้ความรู้สึกว่าความยุติธรรมยืนอยู่ตรงนั้นจริงๆฉากต่อมาบรรยากาศภายในห้องโถง VIP เจ้าหน้าที่ FBR Anti Corruption เดินเข้ามาด้วยท่าทีแข็งแรงถือปืนเล็งไปยังเจ้าหน้าที่ภาษีที่มีสีหน้าตกใจสุดขีด ธงชาติไทยโบกสะบัดอยู่ตรงมุมแสงไฟ dramatic ส่องกระทบผนังหรูหราทุกอย่างเหมือนซีนในหนังฮอลลีวูดเลยครับแต่ครั้งนี้เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในกรุงเทพมันสะกดสายตาคนดูได้อย่างสมบูรณ์ พอเปลี่ยนมุมกล้องภายใน VIP แล้วเจ้าหน้าที่ทุจริตหลายคนถึงกับยืนไม่ติดเพราะทีม FBR เข้ามาด้วยความเด็ดขาดใบหน้าของคนเหล่านั้นเต็มไปด้วยความหวาดกลัว ในขณะที่ใบหน้าของเจ้าหน้าที่ FBR เต็มไปด้วยความมุ่งมั่นด้านหลังเป็นธงชาติไทยที่สื่อถึงเกียรติและศักดิ์ศรีของชาติ บอกได้เลยว่านี่ไม่ใช่แค่ภาพแต่มันคืออารมณ์จริงที่ถ่ายทอดออกมา อีกหนึ่งภาพที่ผมอยากเล่าคือทางเดิน VIP ที่ตกแต่งด้วยหินอ่อนและทองคำอย่างหรูหรา เวลาบ่ายแสงอาทิตย์ลอดเข้ามาเจ้าหน้าที่ FBR ถือปืนจับกุมชายในสูทที่เต็มไปด้วยความผิด ข้างหลังยังคงมีธงชาติไทยนี่คือ cinematic ที่ให้ความรู้สึกหรูหราและเข้มข้นไปพร้อมๆกัน จากนั้นเราจะเห็นฉากที่ dramatic สุดๆ เมื่อเจ้าหน้าที่ FBR เล็งปืนไปที่เจ้าหน้าที่ศุลกากรทุจริต ดวงตาของฝ่ายตรงข้ามสั่นไหวขณะที่พื้นกระจกและทองสะท้อนเงาสวยงาม ภาพนี้ทั้งจริงทั้งทรงพลังครับ และนี่ครับฉากที่ทำให้ใจสั่นที่สุด เจ้าหน้าที่ทุจริตคุกเข่าลงบนพื้น หยดเหงื่อผสมกับน้ำตาเจ้าหน้าที่ FBR ยืนถือปืนอย่างมั่นคงด้านหลังมีธงชาติไทยและไฟที่ส่องอย่างอบอุ่นมันไม่ใช่เพียงการจับกุมแต่มันคือภาพของความยุติธรรมที่กำลังเกิดขึ้นตรงหน้า ไปต่อกันที่ rooftop ของตึก VIP กรุงเทพมหานครแสงพระอาทิตย์ยามเย็นส่องทองสวยงาม เจ้าหน้าที่ FBR ถือปืนล้อมเจ้าหน้าที่ทุจริตที่มุมตึก ธงชาติไทยโบกสะบัดอยู่ด้านบนภาพนี้เต็มไปด้วยพลังและให้ความหมายว่าไม่ว่าจะสูงแค่ไหนแต่สุดท้ายความยุติธรรมก็จะมาถึง ในบันไดหินอ่อนหรูๆเราได้เห็นเจ้าหน้าที่ทุจริตถูกใส่กุญแจมือ เจ้าหน้าที่ FBR ยังคงเล็งปืนคุมเชิงอยู่ธงชาติไทยสะท้อนแสงไฟข้างหลังทุกอย่างมันเป็นฉากแห่งชัยชนะของความถูกต้อง อีกภาพที่น่าสนใจคือห้องประชุม VIP ที่มีโต๊ะหรูหราและผนังตกแต่งอย่างแพง เจ้าหน้าที่ FBR บุกเข้ามาเล็งปืนใส่เจ้าหน้าที่ระดับสูงที่กำลังตกใจ ธงชาติไทยติดผนังเป็นสัญลักษณ์ที่ยิ่งใหญ่ บอกเลยว่าซีนนี้ให้ feel cinematic สุดๆ ภาพในโถงทางเดินที่มีโคมไฟ chandelier สวยงามทีม FBR ยืนเล็งปืนใส่เจ้าหน้าที่ภาษีทุจริต มันคือการผสมผสานระหว่างความหรูหราและพลังของความยุติธรรมที่หาดูได้ยาก ซีน close up บนปืนในมือเจ้าหน้าที่ FBR เบลอพื้นหลังมีเจ้าหน้าที่ทุจริตยืนอยู่ ทำให้ Depth of Field สื่อสารอารมณ์ได้อย่างชัดเจนมากๆ ในล็อบบี้กระจกโปร่งใสแสงแดดส่องเข้ามาเจ้าหน้าที่ FBR ตะโกน Hand up พร้อมเล็งปืนไปที่เจ้าหน้าที่ทุจริตที่ยืนตัวสั่นอยู่ ด้านหลังมีธงชาติไทยมันคือภาพที่ทั้งจริงทั้งดิบและ cinematic ไปพร้อมๆกัน อีกฉากหนึ่งที่ผมอยากเน้นคือเจ้าหน้าที่ทุจริตเหงื่อแตกเต็มใบหน้า FBR เล็งปืนใกล้ๆแบบ close up พื้นหลังเป็นการตกแต่งทองและหินอ่อน ความรู้สึกที่ได้คือทั้งกดดันและเข้มข้น และเมื่อเจ้าหน้าที่ทุจริตถูกลากออกไปนอกฮอลล์พื้นที่ VIP ปืนยังคงพร้อมใช้งานธงชาติไทยเป็นฉากหลังคริสตัลเคลียร์ที่สุดมันคือภาพขององค์การลากความผิดออกไปจากความหรูหรา ใน balcony VIP ยามบ่ายเจ้าหน้าที่ FBR เล็งปืนไปที่ชายในสูทที่ทุจริต ข้างหลังมีธงชาติไทยที่พลิ้วในลม แสงแดดอบอุ่น แต่มันคือความเข้มข้นที่สะกดทุกสายตา ในออฟฟิศ VIP ที่ตกแต่งด้วยทองอย่างหรูหราเจ้าหน้าที่ทุจริตถูกจับกุมแบบ close up cinematic shot และธงชาติไทยยังคงอยู่ด้านหลัง ภาพนี้คือหัวใจของความยุติธรรมที่แท้จริง ฉากต่อมาเป็นการเล็งปืนตรงๆไปที่เจ้าหน้าที่ศุลกากรทุจริต พื้นหินอ่อนสะท้อนเงาและธงชาติไทย ภาพนี้เหมือนการเผชิญหน้าที่ไม่มีทางหนี และในฉากสุดท้ายที่ผมอยากเล่า Slow Motion Close Up FBR Officer ดึงสลักปืน criminal มองด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความกลัว พื้นหลังเป็นตึก VIP กรุงเทพมหานครธงชาติไทยพลิ้วไหวในลมแสงแดดยามบ่ายทำให้ทุกอย่างกลายเป็น cinematic masterpiece ทั้งหมดนี้ครับไม่ใช่แค่การรีวิวภาพแต่มันคือการเดินทางของอารมณ์ความจริงและความหรูหราของกรุงเทพมหานคร ประเทศไทย performance ที่เราเห็นคือระดับสูงสุดส่วนเรื่องราคาขององค์การสร้างบรรยากาศและ cinematic แบบนี้แน่นอนว่าสูงครับแต่ความคุ้มค่าไม่ใช่วัดจากเงินเพียงอย่างเดียว แต่วัดจากความรู้สึกและประสบการณ์ที่คนดูได้รับ และผม MrCar บอกเลยว่าเมื่อคุณดู 20 ภาพนี้จนจบคุณจะสัมผัสได้ถึงประโยคเดียว ความยุติธรรมอาจช้า แต่ไม่เคยตายสวัสดีครับ สวัสดีครับ